สวัสดีครับเพื่อนๆ มีเพื่อนสอบถามกันเข้ามาเยอะแยะนะครับว่าเพิ่มวงเงินใน Shopee Pay Later ต้องทำอย่างไรนะครับในคลิปนี้มาเล่าให้ฟังนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับผมมีการเพิ่มวงเงินนะครับได้รับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ อีก 12,000 บาทเลยนะครับซึ่ง ทำให้เราสามารถที่จะใช้จ่ายผ่าน Shopee Paylater ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ทำยังไงถึงได้เพิ่มนะครับหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆต้องชำระหนี้ให้ตรงเวลานะครับหรือส่วนใหญ่ผมจะชำระก่อนเวลาด้วยซ้ำไปนะครับเพื่อว่าเครดิตของเราจะได้ไม่เสีย ฉะนั้นเพื่อนๆอย่าชำระเกินกำหนดนะครับ เดี๋ยวเครดิตเราจะเสียนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งวิธี ใช้จ่ายผ่าน Shopee Paylater มากขึ้นนะครับ นั่นก็คือไม่ว่าจะใช้จ่ายอะไรนะครับ ผมจะชำระโดยการจ่ายผ่าน Shopee Paylater นะครับ เวลาที่ซื้อของใน Shopee แล้วเวลาที่เราจ่ายผ่าน Shopee Paylater มีการใช้วงเงินนะครับ ก็จะมีเสียดอกเบี้ยเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้วงเงินเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากได้ วงเงินในส่วนของ Shopee Paylater เพิ่มมากขึ้นนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็จะต้องทำการใช้จ่ายผ่าน Shopee Paylater ให้เยอะๆ แล้วเราก็จะได้วงเงินเยอะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับหวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆคงจะพอเข้าใจในสิ่งที่ผมอยากจะมาสื่อให้ฟังกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ